สวัสดีครับผมช่างใหญ่นะวันนี้ มา พานะครับช่างเบนซ์มา เจิมรถนะเป็นรถที่ ช่างเบนซ์นะครับซื้อเป็นคันแรกนะคุณพ่อคุณแม่นะครับได้สนับสนุนให้ช่างเบนซ์นะครับ ซื้อรถนะครับไปใช้นะใช้ในชีวิตประจำวันนะ ซึ่งนะครับคุณพ่อคุณแม่ก็มาด้วยนะครับ คุณพ่อคุณแม่นะครับอยู่ในข้างในนะครับ ช่างเบนซ์ความรู้สึกเป็นไงบ้างครับ เป็นไงบ้างขับรถตอนแรก
ก็ตื่นเต้นดีครับ
เอาหน้ากากออกหน่อย
ฮะ
ตื่นเต้นดีไหม
ตื่นเต้นดี
หายตื่นเต้นหรือยัง
นิดหน่อย
คือเธอขับมาจากบ้านใช่ไหม
ใช่บ้านคลองสองธัญญา
คลองสองปทุมธานีธัญบุรี
มาร้านมาวัด
ก็ ความตื่นเต้นก็หายไปแล้วนี่
นิดหน่อย
ก็ขับได้นะ
ก็ยังมีสั่นๆมีกลัวบ้าง
มีสั่นๆอยู่ใช่ไหม กลัวๆบ้างเป็นเรื่องปกติเดี๋ยวก็ชินเหมือนตัดผมมาเลยเรียนจบใหม่ๆก็ตัดผิดตัดถูกนะครับก็ตื่นเต้นเป็นเรื่องปกติแต่ต่อไปก็ชินนะครับค่อยๆเป็นค่อยๆไป นะครับแล้วก็เครื่องยนต์นี้เป็นเครื่องยนต์เท่าไหร่
1,200
1,200 ซีซีใช่ไหมเป็นยี่ห้อโตโยต้ารุ่นยาริสใช่ไหมครับปีอะไรปีพ.ศ.
2018
2018 มาดูภายในนะมาดูภายในของช่างเบนซ์ นะครับเป็นเกียร์ automatic นะ5 speed ใช่ไหมช่างเบนซ์
ใช่
5หรือ4
เท่าไหร่ห้า
ครับเป็นแอร์ดิจิตอลใช่ไหม
ใช่
อ๋อเป็นแอร์ดิจิตอลพวงมาลัย power นะครับแล้วก็ ระบบมีระบบ ABS นะครับมีระบบ ABS เนี่ย airbag นะครับคู่หน้านะครับ SRS airbag นะครับคู่หน้านะครับ มี4ที่นั่งนะ เป็นรถซีดานนะครับรถเล็กๆเหมาะสำหรับใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ ก็เป็นรถนะครับมือสองนะรถมือสอง ที่สภาพดีนะครับเขา ทางเต็นท์ได้ประกันเครื่องกับประกันเกียร์นะครับ 10,000 กิโลนะ ก็มีการซื้อประกันเกียร์ประกันเครื่องเพิ่มขึ้นมานะครับ แล้วก็เป็นเลขสวยครับ9กช 7721นะครับกรุงเทพมหานครนะครับ เป็นโชว์รูมน่าจะเป็นเมืองสุพรรณนะครับรถยนต์นะครับสีดำ นะครับก็เป็นรุ่นตัว G นะครับตัว G นี่ถือว่าเป็นรุ่นท็อปใช่ไหม รุ่นท็อปของยาริสนะครับ ยาริสนะครับ สีดำ วันนี้ก็เป็นวันที่
27
วัน
วันธงชัย
จันทร์ที่
27
27 กันยายน 2564 เป็นวันธงชัยเป็นวันดีด้วยใช่ไหมเห็นช่างเบนซ์ไป หาฤกษ์หายามกับอาจารย์สกุลนิยมทอง ซึ่งเป็นอาจารย์ สอน โหราศาสตร์ไทยนะครับ ก็ อาจารย์สกุลนิยมทองเขาบอกว่าท่านบอกว่า วันจันทร์ดีที่สุด แล้วก็เลิกกี่โมงช่างเบนซ์
6:19
เป็นไงเคยตื่นเช้ามั่งไหม <laughs> มาเจอ นอนหลับไหมเมื่อคืนนอนหลับไหม
หลับ
นอนหลับสนิทแต่ว่าเขามาส่งรถกี่โมงเมื่อเช้า
ก่อน6 โมงหน่อยๆอะ
อ๋อแสดงว่าเต็นท์เขาก็ตรงต่อเวลามากเลยแล้วก็ ดูแลนะครับ ฤกษ์ยามของลูกค้าได้ดีนะครับก็ขอชื่นชมนะ ก็ฝากไปถึงเต็นท์นะครับก็ ดูแลนะครับรถของลูกค้าท่านด้วยเนื่องจากเป็นรถมือสองที่มือใหม่นะครับช่างเบนซ์ก็ถือว่าเป็นมือใหม่นะมาซื้อ มาใช้นะครับ ก็เป็นประตูไฟฟ้านะครับ เห็นไหมเป็นประตูไฟฟ้านะครับทั้งคันเลย นะครับมี central lock นะครับ แล้วก็ มี อะไรอีก เป็น Engine Start Stop นะก็คือเป็นปุ่มสตาร์ท นะครับแบบสะดวกสบายเลยนะครับรถรุ่นใหม่ก็จะมีปุ่มสตาร์ทหมดแล้วนะครับ เป็นสภาพ นะครับเหมือนใหม่เลยนะ รถนะครับเต็นท์ที่เอามาขายเขาก็จะตรวจสภาพนะครับหมดแล้วไม่ว่าจะเป็นการชนหนักชนเบานะครับตรงไหนที่ เป็นรถน้ำท่วมไฟไหม้เขาก็ไม่มาขายหรอกนะครับ ทางเต็นท์เขาก็รับประกันอยู่แล้วนะครับ ที่วัดหนองบัวชีนะวัดราชนิยมธรรม
น้ำมันผ่านไปก่อน
คนอื่นสวดไล่ไม่ไปหรอกโควิด
วันนี้ก็จะลาหลวงพ่อกลับแล้วนะช่างเบนซ์
แล้ววันพระไม่มาตัดแล้วเหรอ?